คลิปนี้จะมาแนะนำจักรเย็บผ้ากระเป๋าหิ้วระบบคอม ยี่ห้อ SURE รุ่น 2720 รุ่นนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้วยระบบการเย็บอัตโนมัติ จะไม่ต้องใช้แป้นเหยียบอีกต่อไป โดยการใช้จะมีปุ่มสั่งการทำงานเพียงหนึ่งปุ่มเท่านั้น สามารถเย็บได้ทั้งผ้าทั่วไป ผ้าหนา ยีน และหนังที่ไม่หนาเกินไป จะเย็บตรง เย็บซิกแซก ทั้งแบบเข็มเดี่ยวหรือเข็มคู่ก็ทำได้ และยังสามารถแซกรังกระดุม ติดกระดุม ติดซิป จะเย็บจับจีบ ตีเกล็ด ก็ยังสามารถทำได้อย่างครบถ้วน พร้อมฟังก์ชันการเย็บลวดลาย ปัก หรือรูปแบบอักษร มีให้เลือกมากถึง 200 แบบ และจะแบ่งเป็นลวดลาย 100 ลาย และการปักอักษรอีก 100 รูปแบบ มาพร้อมกับจอ LCD ที่ง่ายต่อการใช้งาน โดยเลือกลวดลายและอักษรผ่านจอ LCD ได้ตามหมายเลขที่ต้องการเลยครับ คุณสมบัติของรุ่นนี้สามารถปรับความเร็วการเย็บได้ถึง 3 ระดับ ระดับที่ 1 2 3 ทั้งนี้ยังสามารถปรับความกว้างและยาว โดยความกว้างจะสามารถปรับได้สูงสุดถึง 7 มิลลิเมตร และความยาวที่จะสามารถปรับได้สูงสุดถึง 4.5 มิลลิเมตร มาพร้อมกับระบบกอกระสวยอัตโนมัติ ปุ่มย้ำถอยหลังเพื่อเพิ่มความแน่นของฝีเข็ม ระบบตีนผี Snap On จะช่วยให้การเปลี่ยนตีนผีง่ายขึ้น โดยไม่ต้องขันน็อต ฟังก์ชันที่สามารถกำหนดให้เข็มปักขึ้นหรือปักลงได้ หลังเย็บชิ้นงานเสร็จ โดยจะเข้ามาเพิ่มความสะดวกในการทำงานให้กับคุณได้ และยังสามารถปรับเพิ่มลดฟันจักร เพื่อให้เหมาะสมกับชิ้นงานแต่ละชิ้น ระบบกระสวยหงายที่ง่ายต่อการติดตั้งและการเปลี่ยนกระสวย และระบบเสียงแจ้งเตือนอัตโนมัติ เมื่อเกิดอาการใช้งานผิดปกติ จะมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมาครับ การทำรังกระดุมอัตโนมัติเพียง1ขั้นตอน แถมยังสามารถเลือกการทำรังกระดุมได้ถึง 9 รูปแบบ มีที่สนเข็มอัตโนมัติ จะช่วยร่นเวลาให้กับคุณได้ และไฟ LED เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็น สามารถถอดฐานให้เป็นฐานทรงกระบอกหรือฟรีอาร์ม จะทำให้เย็บชิ้นงานรูปทรงกระบอกได้ง่ายขึ้น เช่นการเย็บแขนเสื้อ เย็บขากางเกง อุปกรณ์ที่แถมมาพร้อมกับจักรเย็บผ้ากระเป๋าหิ้ว มีดังต่อไปนี้ครับ และเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมที่แถมมาพร้อมกับจักรตัวนี้ จะเป็นฐานจักรสำหรับเพิ่มพื้นที่การทำงาน จะเพิ่มพื้นที่ในการเย็บชิ้นงานได้สะดวกยิ่งขึ้น ต่อไปจะเป็นการสอนวิธีใช้ของจักรเย็บผ้ากระเป๋าหิ้วตัวนี้ครับ วิธีการร้อยด้ายและที่สนเข็มอัตโนมัติ ให้ทำการหมุนคันกระตุกด้ายขึ้นด้านบน เสียบหลอดด้ายเข้าที่หลักด้าย ทำตามลูกศรการร้อยด้าย เริ่มที่ 1 นำปลายด้ายคล้องเข้าที่ตะขอ 2 3 4 เข้าคันกระตุกด้าย 5 คล้องหน้าเข็ม ให้ทำการหมุนวงล้อจักรให้เข็มลอยขึ้นสูงสุด แล้วดึงที่สนเข็มลงมา ตวัดด้ายมาด้านหน้า แล้วทำการดึงที่สนเข็มกลับ จะเป็นการสนเข็ม ถ้าต้องการเย็บแบบตะเข็บคู่ ให้นำแกนหลอดด้ายจากถุงอุปกรณ์มาติดตั้งบนตัวจักร แล้วทำตามลูกศรการร้อยด้าย วิธีการกอกระสวย เสียบหลอดด้ายเข้าที่หลักด้าย ทำตามลูกศรการกอกระสวย นำปลายด้ายผ่านเข้าตะขอ วนเข้าร่องชิง นำปลายด้ายร้อยเข้าที่กระสวย นำกระสวยใส่เข้าที่กอกระสวย ดันไปด้านขวา แล้วทำการเหยียบมอเตอร์ จากนั้นเครื่องจะทำการกอกระสวยอัตโนมัติ เมื่อกอกระสวยตามที่ต้องการ ให้หยุด ดันกลับไปทางซ้าย แล้วดึงกระสวยขึ้น วิธีการร้อยด้ายล่าง ให้ทำการเปิดฝา เพียงเลื่อนกิ๊บล็อกไปทางขวา นำฝาออก นำกระสวยใส่ลงไป โดยให้นำปลายด้ายวนทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นนำปลายด้ายวนเข้าร่องไปทางซ้าย และขึ้นบน จากนั้นให้ทำการหมุนวงล้อจักรเข้าหาตัว จะเป็นการร้อยด้ายล่างขึ้นมา ปิดฝา วิธีถอดฐานทรงกระบอก หรือฟรีอาร์ม เพียงเลื่อนชิ้นส่วนฐานไปทางซ้าย เท่านี้ก็สามารถเย็บแขนเสื้อ ขากางเกง ที่เป็นรูปทรงกระบอกได้ง่ายขึ้น วิธีติดตั้งฐานเสริมเพิ่มพื้นที่จักร ให้ทำการถอดชิ้นส่วนฐานออก เตรียมฐานเสริม กางขาฐานเสริมออก และนำฐานเสริมใส่กลับเข้าที่ฐานจักร วิธีการปรับฟันจักร ตัวปรับฟันจักรจะอยู่บริเวณหลังเครื่อง การปรับเพิ่มลดของฟันจักรจะต้องทำการกดตัวเลื่อนลง จึงจะสามารถเลื่อน ซ้ายขวา เพิ่มลดฟันจักรได้ วิธีการเปลี่ยนเข็ม จับเข็มไว้ นำไขควงคลายน็อตที่อยู่ทางด้านขวาของเข็ม จากนั้นถอดเข็มออก แล้วนำเข็มที่จะเปลี่ยนใส่กลับเข้าที่เดิม จับเข็มไว้ แล้วนำไขควงขันน็อตเข้าให้แน่น พอตึงมือ วิธีการเลือกลายและแบบอักษร วิธีการเลือกลาย สังเกตหน้าจอ LCD ให้มีสัญลักษณ์รูปเข็ม จะเป็นการเลือกแบบเย็บลวดลาย ถ้ามีสัญลักษณ์รูปตัว A ให้ทำการกดปุ่มตัว A ที่อยู่ใต้จอ เพื่อกลับไปเป็นการเลือกแบบเย็บลวดลาย ให้เลือกหมายเลขลวดลายตามที่ต้องการ ได้ตั้งแต่ 00 ถึง 99 สามารถกดปุ่มขึ้น ลงในการเลือกหมายเลขใต้จอ LCD แบบอักษร ให้ทำการกดที่ปุ่มตัว A ที่อยู่ใต้จอ จะเป็นการเลือกแบบปักอักษร แล้วหน้าจอ LCD จะมีสัญลักษณ์ตัว A ขึ้น โดยสามารถเลือกหมายเลขแบบอักษรตามที่ต้องการได้ตั้งแต่ 00 ถึง 99 สามารถกดปุ่มได้ทั้งขึ้น ลงในการเลือกหมายเลขที่ใต้จอ LCD วิธีลัดการเลือกลาย ให้กดปุ่มขึ้น ลง ค้างไว้ 1-2 วิ จะเป็นการเปลี่ยนเลขลายทีละ 10 จะช่วยให้ร่นเวลาการทำงาน สะดวกและรวดเร็วขึ้น วิธีการเย็บแบบเข็มคู่ ให้ทำการเปลี่ยนเข็มเป็นแบบเข็มคู่ และกดปุ่มที่เป็นสัญลักษณ์เข็มคู่ที่อยู่ใต้จอ LCD จะเปลี่ยนเป็นโหมดสำหรับการเย็บเข็มคู่ โดยบางลวดลายนั้น จะไม่สามารถเย็บแบบเข็มคู่ได้ โดยให้สังเกตหมายเลขของลวดลาย ถ้ามีวงกลมอยู่ตรงหมายเลข จะไม่สามารถเย็บเข็มคู่ได้ วิธีการปรับความกว้างของฝีเข็ม สังเกตล่างขวาของจอ LCD ที่เป็นสัญลักษณ์ซิกแซกจะเป็นในส่วนของการปรับความกว้างของฝีเข็ม สามารถกดปุ่มบวก ลบที่อยู่ใต้จอ LCD ทางด้านขวาแถวที่ 2 สามารถปรับความกว้างของฝีเข็มได้สูงสุด 7 มิลลิเมตรต่อฝีเข็ม การปรับความถี่ห่างของฝีเข็ม สังเกตบนขวาของจอ LCD ที่เป็นสัญลักษณ์เส้นตรง จะเป็นในส่วนของการปรับความถี่ห่าง สามารถกดปุ่มบวก ลบที่อยู่ใต้จอ LCD ทางด้านขวาแถวแรก สามารถปรับความถี่ห่างของฝีเข็มได้สูงสุด 4.5 มิลลิเมตรต่อฝีเข็ม วิธีการเย็บแบบอัตโนมัติและแป้นเหยียบมอเตอร์ หลังจักรจะมีเต้าเสียบทั้งหมด 2 ช่อง 1 ช่องสำหรับแป้นเหยียบ และอีก 1 ช่องสำหรับสายไฟที่เป็น power โดยการใช้แป้นเหยียบมอเตอร์ ให้เสียบทั้ง 2 ช่อง ทั้งแป้นเหยียบและสาย power เท่านี้ก็จะสามารถเย็บแบบแป้นเหยียบมอเตอร์ได้ การเย็บระบบออโต้ให้เสียบเพียง 1 ช่อง โดยให้เสียบเฉพาะสายที่เป็นสาย power เท่านั้น ถ้าเสียบสายแป้นเหยียบด้วย จะไม่สามารถใช้ปุ่มที่กดเป็นแบบระบบออโต้ได้ โดยปุ่มสั่งการทำงานมีเพียง 1 ปุ่มเท่านั้น และจะเป็นการกด 1 ครั้งเพื่อเริ่ม และการกดอีก 1 ครั้งเพื่อหยุด วิธีการปรับความตึงหย่อนของด้าย ให้ทำการหมุนความตึงหย่อน สามารถปรับได้ 9 ระดับ โดยความตึงหย่อนของด้ายแต่ละชนิด จะใช้การปรับความตึงด้ายที่ไม่เหมือนกัน การปรับความตึงหย่อนที่น้อยจะทำให้เกิดด้ายงอก และการปรับที่ตึงเกินไปอาจทำให้ด้ายขาด วิธีการเปลี่ยนตีนผี ยกตีนผีขึ้น ทำการปลดกิ๊บล็อกที่อยู่ทางด้านหลังของตีนผี จากนั้นให้ทำการเปลี่ยนตีนผีตามที่ต้องการ วางตีนผีให้ตรงกับตำแหน่งตัวล็อก ดึงตีนผีลงมา วิธีการเลือกใช้ตีนผี โดยการเลือกใช้ตีนผีจะขึ้นอยู่กับแต่ละลวดลายและการปัก โดยจะมีตัวอักษรบนจอ LCD บอกสถานะ ตัว B จะเป็นตีนผีแบบเย็บรังกระดุม ตัว H จะเป็นตีนผีตีเกล็ด ตัว J จะเป็นตีนผีที่มาพร้อมกับจักร ตัว O จะเป็นตีนผีแบบติดกระดุม ตัว Z จะเป็นตีนผีสำหรับเย็บผ้าซาติน วิธีการเย็บรังกระดุม การเย็บรังกระดุมจะเป็นแบบอัตโนมัติ มีเพียงหนึ่งขั้นตอน และตีนผีรังกระดุมสามารถปรับตามความยาวของกระดุมได้ โดยนำกระดุมใส่ลงไปในช่องด้านบนของตีนผี แล้วทำการล็อกกระดุมให้แน่น และยังสามารถเลือกรูปแบบการเย็บรังกระดุมได้ถึง 9 รูปแบบ ก่อนเริ่ม ให้ทำการเปลี่ยนตีนผีเป็นแบบเย็บรังกระดุม การเย็บรังกระดุมของรุ่นนี้ จะต้องดึงตัวกั้นตีนผีลงมา ให้อยู่ระหว่างกลางของตีนผี โดยตัวกั้นจะอยู่ทางด้านซ้ายของเข็ม เมื่อเลือกรูปแบบการเย็บรังกระดุมแล้ว ให้ทำการเริ่มเย็บรังกระดุม เข็มจะวิ่งอัตโนมัติ เมื่อเย็บรังกระดุมเสร็จ จะมีเสียงแจ้งเตือน ให้ทำการดึงตัวกั้นตีนผีขึ้น วิธีติดซิป ตีนผีติดซิปจะมี2ด้าน สามารถใช้ได้ทั้งซ้ายและขวา ถ้าต้องการเย็บซิปทางด้านซ้าย ให้ใช้ตีนผีติดซิปตรงกันข้าม พอเย็บได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ให้ยกตีนผีขึ้นแล้วรูดซิป เพราะจะได้เย็บต่อโดยไม่ติดหัวซิป วิธีการเย็บติดกระดุม ให้ทำการเปลี่ยนตีนผีเป็นแบบเย็บติดกระดุม แล้วเลือกหมายเลขลวดลายไปที่ 88 จะเป็นการเย็บกระดุม จากนั้นปรับความกว้างของฝีเข็มให้พอดีกับรูกระดุม โดยแต่ละรูกระดุมนั้นจะมีความกว้างที่ไม่เท่ากัน ยกตีนผีขึ้น วางกระดุมให้ตรงกับตำแหน่งเข็มปัก จากนั้นให้ค่อยๆหมุนวงล้อจักรเข้าหาตัว เพื่อเป็นการเช็คว่าพอดีกับรูกระดุมหรือไม่ จากนั้นให้ทำการเริ่มเย็บติดกระดุม SURE รุ่น 2720 เป็นจักรเย็บผ้ากระเป๋าหิ้ว ระบบคอม โดยรุ่นนี้จะมีคุณสมบัติที่ให้มาอย่างครบถ้วน มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีทั้งระบบและฟังก์ชันมากมาย สามารถผลิตชิ้นงานได้หลากหลาย และให้คุณได้สร้างสรรค์ผลงานได้อย่างมืออาชีพ และจบในเครื่องเดียวครับ